ดับเบิลยู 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 S Amulet เสนอรายการตำนานพุทธคุณ เรื่องเล่าพระเกจิอาจารย์ดัง วัตถุมงคลสุดขลัง นำเสนอโดยอาจารย์ชาติ ราชครู พระของกู กูเสกเป็นเอกสุด หมื่นมนุษย์ร้อยเทวาไม่มาเหมือน สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รัก พบเจอกันเป็นประจำ ในรายการตำนานพุทธคุณ ผมอาจารย์ชาติ ราชครูมาพบมาเจอกับท่านแบบนี้ล่ะครับอ้าววันนี้เรามานำเสนอตะกรุดกันดีกว่า เป็นตะกรุดสุดขลังตามตำรับตำราพระเกจิอาจารย์รามัน มีพระเวท มีอิทธิฤทธิ์ในสายรามัน สร้างยากเสกยากซะอีกด้วย ตะกรุดดอกนี้เป็นตะกรุดดอกเล็กนะครับ ต้องบอกว่าเป็นตะกรุดดอกเล็กไม่ใหญ่ สร้างด้วยเนื้อตะกั่ว เป็นตะกั่วเข้าใจว่าเป็นตะกั่วจากตะกรุดเก่าที่ลบถมมา ชื่อตะกรุด อ่ะผมบอกชื่อตะกรุดก่อน ตะกรุดนี้ชื่อว่าตะกรุดเจี๊ยรันต้าว ฟังอีกทีนะครับ ตะกรุดนี้ชื่อว่าตะกรุดเจี๊ยรันต้าว เอ้า ชื่อนี้ถ้าเป็นภาษาไทยแปลว่าตะกรุดพลิกดวงก็เรียก ตะกรุดกลับชะตาชีวิตก็เรียก ตะกรุดหนุนดวงก็เรียก รวมความว่าเป็นตะกรุดที่มีอิทธิฤทธิ์อิทธิเดชทางด้านหนุนชีวิตหนุนดวงชะตากลับดวงพลิกชะตานั่นเลยเชียวครับ ตะกรุดเจี๊ยรันต้าวนี่เป็นของพระเดชพระคุณหลวงพ่อชำนาญอุตตมปัญโย ท่านสร้างท่านทำท่านเสกเอาไว้เมื่อคราวท่านครองวัดบางกุดีทองนะครับ หลวงพ่อชำนาญเจ้าคุณอาจารย์ของผมนี่แหละครับ ท่านสำเร็จวิชาศักดิ์สิทธิ์สำเร็จวิชาที่เรียกได้ว่าเหนือโลกแล้วก็ใครได้วัตถุมงคลของท่านไปบูชาย่อมจะก่อกำเนิดเกิดอิทธิปาฏิหาริย์มากมายเลยทีเดียว ตะกรุดเจี๊ยรันต้าผมบอกแล้วว่าเป็นชื่อมอญแต่แต่ว่าตะกรุดเนี้ยมีคุณวิเศษทางด้านหนุนดวงกลับดวงพลิกชะตานี่ผมบอกท่านแล้ว เอ๊ะพอพลิกดูที่ตะกรุดสักหน่อยหนึ่งเป็นตะกรุดตะกัวขนาดเนี่ยยาวหนึ่งนิ้วครึ่งเขาม้วนแบบใหญ่มากเลยทีเดียว ผมพลิกดูผมเอากล้องขยายส่องดูเออมีโค้ดนะโค้ดตอกเอาไว้สองตัวด้วยกันตัวแรกเป็นเลขเก้าไทยเลขเก้าไทยนี่มีความหมายว่าเจริญก้าวหน้าก้าวหน้าไปไม่หยุดยั้งเจริญรุ่งเรืองไปไม่หยุดยั้ง ทีนี้ก็มีอีกโค้ดหนึ่งโค้ดนี้ถ้าอ่านผมอ่านให้ท่านฟังเลยว่าโค้ดเงินล้านตะกรุดดอกนี้และหลายคนก็เลยเรียกว่าตะกรุดเงินล้าน หมายความว่าดีเด่นทางด้านมหาโชคโภคทรัพย์ด้วย ดีเด่นทางด้านการทำมาหากินอุดหนุนจุนเจือเศรษฐกิจ อุดหนุนจุนเจือชีวิตพลิกวิกฤตให้กลับกลายเป็นโอกาส เรียกว่าพลิกชีวิตได้จริงๆอ่ะนี่นะครับ หลายคนเรียกว่าตะกรุดเงินล้านเพราะมีโค้ดเงินล้านอ้าวมาดูรายละเอียดกันสักหน่อยหนึ่ง ตะกรุดเจี๊ยะลันต้าวเนี่ยเป็นตะกรุดพลิกดวงพลิกชะตา ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อชำนาญอุตตมปัญโย ท่านสร้างท่านทำเอาไว้เมื่อคราวอยู่วัดบางกุฎีทอง ตะกรุดดอกนี้นะครับถ้าคุณได้ไปมีบุญวาสนาได้ครอบครองคุณจะเห็นว่าเออ ตะกั่วที่หลวงพ่อท่านนำมาทำเป็นตะกรุดเนี่ยเป็นตะกั่วหนาอ่าเนื้อตะกั่วเป็นตะกั่วหนาเลยทีเดียวครับยาวประมาณสี่เซนติเมตรหรือว่าประมาณนิ้วครึ่งนะเรียกว่าเจี๊ยะลันต้าวแปลเป็นไทยว่าการทำการยกดวงให้สูงขึ้นนี่ตะกรุดดอกนี้แปลเป็นไทยว่าการทำดวงให้สูงขึ้นการยกดวงให้สูงขึ้น ทำดวงให้ดีหนุนดวงไม่ให้ตกทำดวงให้สูงให้พลิกดวงให้ชูช่อสว่างไสว หรือจะเรียกว่าตะกรุดหนุนดวงตะกรุดพลิกชะตาไม่ให้ตกต่ำก็ได้ ตะกรุดนี้มีสูตรการลงที่เกี่ยวกับการเสริมดวงการพลิกชะตาไม่ให้ตกไม่ให้ต่ำ ดวงไม่ดีทำอะไรล้มเหลวลองสังเกตดูนะครับอ่ะแม้ปีนี้แหมเดือนนี้แหมช่วงช่วงนี้แหละแหมฉันทำอะไรก็เรียกว่าทำอะไรก็ไม่ค่อยดีทำอะไรก็ไม่ค่อยขึ้นหมอดูเขาบอกเลยนี่ว่าดวงฉันชง หมอดูเขาบอกเลยว่าเออฉันนี่นะดวงเสียไอ้คำว่าดวงชงดวงเสียเนี่ยนะครับผมจะบอกว่าเป็นวาระวิถีของดาราจรนี่ถ้าตามเรื่องของโหราศาสตร์เขาจะบอกอย่างนี้เป็นเรื่องของดวงจรดาวจรในจักรวาลเนี่ยนะครับอาจจะมีดาวที่เป็นดาวบาปเคราะห์เข้ามาเบียนในชีวิตนะในภพที่เกี่ยวกับหน้าที่การงานในภพที่เกี่ยวกับสุขภาพอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าทางโหราศาสตร์ท่านบอกเป็นเรื่องของดวงดาวทีนี้ท่านก็ลองสังเกตดูตัวท่านหน่อยไม่ว่าจะเป็นตัวท่านเองหรือว่าคนรอบข้างหรือว่าคนในครอบครัวก็แล้วแต่ถ้าหากว่าดวงชะตาเนี่ยตกต่ำดวงไม่ดี ทำอะไรก็ล้มเหลวสิ้นหวังไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าเสียเงินเสียทองมีปัญหาการงานเจออุปสรรคมากมายปัญหาเยอะ ทำดีที่สุดแต่ใครๆก็ไม่เข้าใจแหม คำนี้เลยทำดีฉันทำดีที่สุดแล้วทำเต็มที่แล้วแต่ใครๆก็ไม่เข้าใจอ่าเรียกว่าทำดีแล้วก็ไม่มีใครเห็นว่าทำดีประเภทนี้แหละครับดวงไม่ดี ตะกรุดดอกนี้จะช่วยเรื่องดวงคือหนุนคือเสริมคือพลิกนี่จำเอาไว้นะครับหนุนดวงเสริมดวงพลิกดวงได้จากเลวร้ายที่สุดให้ดีขึ้นมากที่สุด เป็นวิชาตำรามอญที่เข้มขลังมากของมอญนี้จะทำอะไรก็ตามเขาทำจริงเคร่งครัดมากการทำวัตถุมงคลจึงสุดขลังเพราะไม่ให้ทำแบบธรรมดาไม่ได้ทำแบบทั่วๆไปเรียกว่าคงความอัศจรรย์ใส่ความพิเศษเหนือโลกเหนือธรรมดาเหนือธรรมชาติเข้าไปด้วยนี่ตะกรุดเจี๊ยรันเต้าสร้างแปดร้อยเก้าสิบเก้าดอกเป็นตะกรุดสุดขลังของหลวงพ่อชำนาญ วัดบางกุฎีทองอ้าวผมปิดตำรานะผมปิดตำราเดี๋ยวจะคุยกับท่านเพิ่มเติมสักเล็กน้อยครับว่าพระเกจิอาจารย์ในสายรามัญผู้เรื่องเวทวิทยาอาคมเนี่ยต้องบอกนะครับว่าของมอญของรามัญพระเกจิรามันเนี่ยท่านเคร่งครัดมาก อืมท่านเคร่งครัดจริงๆไม่ว่าจะเป็นเคร่งครัดในศีลาจารวัตรหรือว่าในสมณสารูปที่สำคัญพระมอญจำไว้เลยนะครับพระมอญเนี่ยท่านเคร่งวินัย มีคำพูดคำกล่าวว่าพระมอญเคร่งวินัยพระไทยเคร่งธรรมะนี่เขาว่าอย่างนี้ ด้วยเหตุที่พระเกจิอาจารย์ฝ่ายรามันมุนีเนี่ยท่านเคร่งครัดในศีลาจารวัตรเคร่งครัดในพระวินัย ผลที่ตามมาคุณสังเกตได้เลยนะผลที่ตามมาท่านจึงมี อำนาจจิตสูงนี่คุณต้องขีดเส้นใต้คำนี้เลยถ้าพระมอญ อำนาจจิตสูงกระแสจิตแรงกล้าดูได้จากอ่าหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นี่หลวงปู่เทียนวัดโบสถ์เป็นเจ้าตำรับวิชารามันในสายแม่น้ำสายปทุมนี่แหละครับท่านเจ้าคุณรามันมุนีนี่หรือแม้แต่เก่าแก่ขึ้นไปหลวงปู่ช้างวัดเขียนเขตหรือหลวงปู่รอด วัดบางน้ำวนนี่เป็นมอญสมุทรสาครสมุทรสงครามล้วนแล้วแต่ทรงอำนาจจิตสูงเรียกว่าสูงจริงๆอำนาจจิตนะเรียกว่ากล้าแข็งเรียกว่าเข้มขลังจริงๆทีนี้จะกล่าวถึงหลวงพ่อชำนาญองค์ครูบาอาจารย์องค์เอกของผมหลวงพ่อชำนาญเนี่ยถ้าคุณได้ไปกราบท่านสักครั้งหนึ่งนะ ได้ไปเห็นศีลาจารวัตรได้ไปเห็นสมณสารูปท่านคุณจะรู้จะเห็นเลยว่าหลวงพ่อชำนาญเนี่ยท่านเป็นพระที่เคร่งพระวินัยเป็นพระที่ น่าเคารพเลื่อมใสในสมณสารูปอ่ะไปกราบอาจารย์เนี่ยนะครับผมเรียกท่านว่าอาจารย์นะขอประทานโทษด้วยท่านเป็นเจ้าคุณแล้วนะแต่ก็ยังขานนามท่านติดปากว่าอาจารย์นะยังขานนามท่านติดปากอย่างนี้อยู่ไปกราบอาจารย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนเวลาไหนก็เถอะคุณจะเห็นว่าท่านคลองผ้าครบตามหลักไตรสิกขาเอาไปช่วงนั้นอากาศร้อนจะฝนตกจะอะไรก็แล้วแต่ท่านท่านคลองผ้าครบท่านมีสมณสารูปครบสงบเสงี่ยมนะทรงอำนาจตบะเดชะทีนี้ผมเคยเรียนถามท่านนี่เล่าเล่าเป็นการส่วนตัวนะครับต้องพูดอย่างนี้ก่อน ผมเคยเรียนถามท่านว่าเอออาจารย์อาจารย์ครับพระพระที่ท่านเป็นในสายรามันเนี่ยโดยเฉพาะสายหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์เนี่ยท่านปลุกเสกวัตถุมงคลขึ้นชื่อลือชาเหลือเกิน ในเรื่องของการพลิกดวงพลิกชีวิตนะอย่างหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์คุณถ้าเป็นนักนิยมพระเครื่องนะครับคุณก็จะต้องทราบว่าหลวงปู่เทียนเนี่ยท่านมีวิชาเรียกว่าวิชาเข้มขลังอยู่วิชาหนึ่งคือวิชาการทำ ผงสิบสองนักษัตริย์วิชานี้การทำผงสิบสองนักษัตริย์ถ้าคุณไม่ว่าจะอยู่ในปีนักษัตริย์ใดก็แล้วแต่ชั่วจะรู้ขานเถาะไล่ไปจนถึงมะโรงมะเสงจนถึงอ่าวอกละกาจอกุลคุณจะอยู่ในดวงไหนในภพไหนในชะตาราศีใดก็แล้วแต่หากมีพระเครื่องของหลวงปู่เทียนที่ท่านสร้างท่านทำและท่านเสกด้วยวิชาสิบสองนักษัตริย์ชีวิตคุณไม่มีตกไม่มีต่ำจำคำนี้เอาไว้ชีวิตคุณเนี่ยต่อให้เขาบอกโอ้โหดวงชงดวงตกดวงแตกดวงแยกดวงพังคุณจะไม่ตกแบบเขาคุณจะอย่างเก่งนะก็คือทรงตัวอยู่อย่างเก่งก็คือทรงไม่ทรุด ใช้คำนี้ได้เลยทรงไม่ทรุด แล้วถ้าดวงดีนะจะทวีดีขึ้นไปเป็นร้อยเท่าพันทวีวิชานี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อชำนาญได้ไว้ วิชานี้ได้นะครับได้โดยสืบมาจากหลวงปู่เทียน มาถึงหลวงปู่สุรินทร์นะหลวงปู่สุรินทร์นี่เป็นยอดครูบาอาจารย์อีกองค์หนึ่งของอาจารย์ผมนะหลวงปู่สุรินทร์วัดบางกุฎีทองเนี่ยก็ได้ไว้แล้วก็ถ่ายทอดให้อาจารย์คุณก็จะเห็นว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อชำนาญถ้า บอกว่าอันนี้บูอันนี้คงกระพันก็จะเป็นไปตามนั้นบูจริงๆแหมบูชนิดที่เรียกได้ว่า ไม่ต้องรอเขามาหาเรื่องไปหาเรื่องเขา ก็ยังรอดยังปลอดภัยคงกระพันชนิดที่เรียกได้ว่าโอ้เด็กเจอกันมาเยอะแยะแล้วถ้าผมจะเล่าไปเยอะแยะมากมายเลยครับแต่ว่า มันเป็นในทางของคงกระพันน่ะตีรันฟันแทงอ่ะว่ากันง่ายๆหลายๆคนมีประสบการณ์รู้กันดูรู้กันดีเลยทีเดียวละแต่คราวนี้ถ้าวัตถุมงคลของอาจารย์ของวัตถุของหลวงพ่อชำนาญเนี่ยถ้าบอกว่าเป็นในเรื่องของการหนุนชีวิตหนุนดวง ก็จะเป็นไปตามนั้นแบบเข้มข้นเป็นไปตามนั้นชนิดที่เรียกได้ว่ากล้าแข็งเลยทีเดียวกล้าเลยเปลี่ยนเลยดวงเนี่ยตกตกเนี่ยทำอะไรไม่ขึ้นนะโอ้โห จะมีปัญหาเนี่ยอีกวันจันทร์เนี่ยนี่เล่าประสบการณ์ส่วนตัวนะไอ้วันจันทร์เนี่ย จะต้องเจอไอ้คนเนี้ยต้องคือต้องมีเรื่องกับมันแน่ๆอ่ะวันจันทร์เนี่ยเหมือนจะนัดหมายกันเลยมึงก็เก่งกูก็เก่งอ่ะจะต้องเจอกันน่ะอ่ะต้องพังละวันจันทร์เนี่ยกลับกลายเป็นว่าไม่เจออีกวันหนึ่งกลับกลายเป็นว่าเจอมันแหมเขาพูดดีด้วยเขาสงบศึกซะอย่างนั้นโอ้โหคุณพลิกดวงกลับชะตานี่กล้าพูดเลยครับดังนั้นวัตถุมงคลของหลวงพ่อชำนาญถ้าบอกว่ากลับดวงนะพลิกชะตานะทนายชาติเชื่ออาจารย์ผมเนี่ยเชื่อเลยว่าเป็นอย่างนั้นแต่คุณอย่าเพิ่งเชื่อผมนะคุณลองดูแล้วก็ถ้าคุณแหม ก็ดวงฉันดีอยู่แล้วนะไม่ตกไม่ชงไม่แตกไม่แยกไม่พังลองหาคนที่เขาดวงเป็นแบบนั้นอ่ะดวงไม่ดีดวงตกให้ใช้วัตถุมงคลตะกรุดเจี๊ยรันต้าวดูหรือถ้าคุณดวงดีอยู่แล้วเอาลองดูครับพลิกเพิ่มเสริมให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปตะกรุดกระดอกเล็กนิดเดียวไม่ได้ใหญ่ไม่ได้โตถ้าจะเลี่ยมอ้าวได้ไปอย่าเพิ่งเลี่ยมทองนะต้องลองก่อนของหลวงพ่อชำนาญของอาจารย์ผมเนี่ยต้องลองก่อนครับอย่าเพิ่งเลี่ยมทองเลี่ยมพลาสติกดูก่อนหรือถ้าไม่อยากเลี่ยมก็หาถุงซิปใส่แล้วลองดูได้ไปก็ระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์มีหลวงพ่อชำนาญวัดบางกุฎีทองหรือว่าท่านเจ้าคุณชำนาญวัดชินวรารามณตอนนี้นะครับเป็นที่สุดนะระลึกนึกถึงดูแล้วก็ใช้ชีวิตปกติเนี่ยดูซิว่าคุณจะโชคดีทวีคูณเพิ่มขึ้นไปหรือไม่ไอคนที่บอกว่าดวงตกดวงพังนะดวงชงแก้หมอนุ้นหมอนี้ไม่หายลองดูชีวิตคุณจะพัฒนาสถาพรยิ่งยิ่งขึ้นไปหรือไม่นี่ตะกรุดเจี๊ยรันต้าวเป็นตะกรุดที่หลวงพ่อชำนาญท่านสร้างท่านทำเอาไว้หนุนดวงเออผมลืมบอกคุณไปนิดนึงแหมคุยเพลินผมถามว่าอาจารย์ครับวัตถุมงคลพระเครื่องในสายรามันสายพระเกจิอาจารย์รามันเนี่ยสายหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์เนี่ยท่านสร้างท่านทำเอาไว้หนึ่งรู้ได้อย่างไรว่าเสกเสร็จแล้วนะผมถามนะนี่รู้ได้อย่างไรว่าเสกเสร็จแล้วสองแล้วทำไมมีพระพุทธคุณทางด้านหนุนดวงจังเสริมดวงจังอาจารย์ท่านบอกว่าการปลุกเสกวัตถุมงคลของพระเกจิอาจารย์ในสายรามันท่านเข้าสมาธิปลุกเสกนะตามตำรับตำราซึ่งตำรานี้อาจารย์ก็ได้ไว้นะครับแล้วก็ปลุกเสกแบบนี้ปลุกเสกตามตำรับตำราเมื่อรู้ว่าใช้ได้แล้วเมื่อออกจากนิมิตออกจากสมาธิทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับด้านนี่คุณฟังเอาไว้นะจะกลับด้านบทจะกลับด้านทั้งหมดอย่างเช่นเรานั่งตัวตรงจะกลับด้านคือหัวเราอยู่ข้างบนหัวเรากลับมาอยู่ข้างล่างแล้วก็นั่งตัวตรงเหมือนเดิมนะแต่ว่าพลิกอ่ะคุณนึกภาพนะพระหรือว่าคนนั่งสมาธิเนี่ยนั่งตัวตรงพอออกจากสมาธิปุ๊บจะกลับด้านอ่ากลับด้านลงมาคือหัวจะจะกลับในส่วนนั่งสมาธิก็จะขึ้นข้างบนเนี่ยกลับแบบนี้หมายความว่าอย่างไรหมายความว่ากลับพลิกหมดอ่าไอ้ที่ไม่ดีไอ้ที่เสียไอ้ที่เสื่อมไอ้ที่ถอยอยู่ในภาวะตกแตกแยกพังกลับหมดพลิกหมดไอ้ที่ดีก็เสริมขึ้นไปไอ้ที่ไม่ดีก็กลับพลิกนี่คำนี้ผมจำโหเป็นสิบสิบปีนะผมจำคำนี้ด้วยเหตุนี้แหละครับผมก็เลยอพอรู้แล้วนะผมหาพระเครื่องของพระเกจิอาจารย์สายรามันลุ่มน้ำเจ้าพระยาปทุมแล้วนี่แหละมีท่านเจ้าคุณรามันมุนีมะลินะเป็นต้นนะแล้วก็สายท่านอาจารย์เปิงวัดชินนี่เองสายหลวงปู่อัดเนี่ยผมหาเยอะแยะไปหมดหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์เพราะรู้ว่า พระเกจิอาจารย์รามันท่านเสกแบบนี้ท่านพลิก ชีวิตแบบนี้ท่านพลิกดวงชะตาแบบนี้นี่ ก็เลยนำมาเล่าสู่ให้ท่านฟังตะกรุดเจี๊ยะลันต้าวตะกรุดพลิกดวงกลับชะตาของหลวงพ่อชำนาญท่านสร้างท่านทำเอาไว้เนี่ยส่วนใหญ่ผมลืมเล่าไปว่าส่วนใหญ่เนี่ยท่านทำให้กับคนที่มีปัญหาจริงๆนะครับต่อมาคนที่มีปัญหาเนี่ยก็กลับพลิกฟื้นคืนชะตาพลิกฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาเป็นอู้ฟู่เป็นมั่งคั่งเป็นร่ำรวยเป็นมั่นคงนี่เขาเรียกว่าถ้าจะทำบุญกับคนให้คนเนี่ยพลิกฟื้นดวงชะตามีแรงสู้มีแรงทำความดีมีแรงต่อสู้มีแรงที่จะเอาชนะอุปสรรคทั้งหลาย ดีกว่าสร้างเจดีย์เจ็ดชั้นเขาว่าอย่างนั้นอ้าว ถ้าท่านอยากจะได้ของดีมีอานุภาพสูงส่งอย่างนี้ท่านกรุณาชมคลิปต่อไปให้จบในตอนท้ายของคลิปจะมี คิว อาร์ Code กับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อให้ติดต่อสอบถามได้โดยสะดวกครับคลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ก่อนจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจงสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาสตูบีทาวินาสันติผมอาจารย์ชาติ ราชครูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ